เอาเลย เออ ไปแล้ว ไปแล้ว อีกลูกเดียว เออ สุดยอด <laughs> เอา ยิง ยิงได้ไหม เนี่ยอย่าหายใจ <laughs> อย่าหายใจ ยิง
ไปพูดตัว ขอขอบใจพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ อาหารของอาจารย์เมื่อกี้บอก
สบายดีพี่น้องสบายดีมาพบกับบ่าวน้อยคือเก่าเนาะมื้อนี้อ่ามื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้มาเที่ยวบุญเนาะพี่น้องอ่าได้พาสมุนเพิ่นมาเที่ยวเนาะทางอ่าได้พาน้องหลาเพิ่นมาเที่ยวบุญเนาะพี่น้องนี่ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องอ่าแถวเขตตอกเฮาก็คือมีแต่ลำเรื่องเนาะลำเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคบ่ซักซ้าเสียเวลาเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มันก็เป็นทางร้านขายเครื่อง คนออกคนเข้าก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจะมีทางส้มตำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีก่อนขายลูก
ไปหาพันลูก
ขายลูก
เออ เอายอดเฮา สาบุญทานทาน
ก็มีทั้ง
จาก
ไฮโล
สังคมโลกสร้างญาติพี่น้อง
มีอ่าหมักกุ้งไก่พี่น้องหมักกุ้งไก่
เออครอบครัวที่ส่วนบุญรวมกุศลเนาะ
ก็ขายน้ำต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ฉะนั้นเชิญชวนญาติพี่น้องเออน้องหนุ่มน้องสาวก็ได้ทั้งเลือดสาวเลือดเก่า
ก็สิหลายอย่างอยู่ ก็มีทางโมตนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาต้นขึ้นสู่นิพพานเพิ่นว่าเออเฮาได้กินได้เออ
น้องเมย์เจ้าอยากได้รถบ่
ถึงได้ส่งญาติพี่น้องอุดมสมบูรณ์มั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองและได้บุญย้อนกุศลเด้อพี่น้องเด้
อยากได้รถบ่อยากได้ เอาได้ไหมเจ้าจะเอาคันไหน
เอาเบิร์ดเลยดิ
อ เออ มีกับ
ไหม กินบ่กินบ่
เดินเดินเดิน
มันบ่อยากบ่ โอ้มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีกล้วยปิ้งก็มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากน้องเมย์เด้ กินบ่ บ่อยากบ่
นี่ไข่อะไรน้ำเกลือ
ไข่ไข่ไดโนเสาร์ ร้านขายเครื่องเฮาหลายเนาะพี่น้องแต่ส่วนหลายสิเป็นอ่าพวกลูกชิ้นฮอทดอกหรือว่าไข่ลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยว สัตว์ลูกโป่งพี่น้องหาสัตว์ลูกโป่งหาสัตว์ลูกโป่ง อ่าลูกเท่าไหร่ก่อนจักจักลูกต่อเท่าไหร่
สามลูกห้าพัน
สามลูกห้าพัน สามลูกห้าพัน
สามลูกห้าพัน
เดี๋ยวให้น้องให้ทั้งน้องน้องเพิ่นสัตว์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเอาเลยลองดู
ถึงแล้วเดนี้แล้วเด้อ
เออ บ่เป็นหยังไผก็พลาดผิดพลาดได้คือกัน เอาเลย เออ ไปแล้ว ไปแล้ว อีกลูกเดียว เออ สุดยอด <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว เอาเลย ตุ้ม ตุ้ม
บอกได้ไหม
<laughs> มันจะเข่าได้เด้บาดนี่ โอ้ยไป มันไปเข่าหมอกหมากนะเนาะ อ่าเฮาสั่นลูกโป่งแล้วเฮาจะเข้าไปเบิ่งหมอลำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ไหมได้ไหมกว่าหนึ่งบ่
จะหน่อย
อาโก
อ่านี่มี มีหมา อ่าสามลูกห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ ห้าพันกีบตกอยู่ประมาณสิบบาทเนาะพี่น้อง เอออีกแล้ว เอา เออ
ได้บาทนี่
เอาไปซักยังไม่อัน
บ่ถึกบ่
บ่ถือไปซักไม่กระเดอยู่
เอาหา
เต็ม ไหนจะซื้อกระแตบนี่บ่
นี่ก็หัวใจเลิฟ
นี่นี่ นี่ จะเช้านี่ ยิง
จะอายคนเว้ย
ไปไป อายให้ยังนะ คนคือกัน ยิงบ่ออกวะ
นก
โอ้ ธรรมดาโอ้ สุดยอดสุดยอด <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้มือปืนเพิ่นกำลัง กำลังออก เอาสิได้ยัง <laughs> จัดยัด
ปืนระเบิดท่าที่
เอา ยิง ยิงได้ไหม เน่ อย่าหายใจ <laughs> อย่าหายใจ ยิงตะลุ่มยิงตะลุ่ม
ไปถึงวัน
ยิงตะลุ่มอันใหม่อันใหม่ยิงตะลุ่ม
ไปด้วยนะมาไปถึงวันพูด
ตะลุ่มดู โอ้ คือสัตว์ขึ้นเทิงนะ
เจ้า
ยิงเลย
ไปนู่นนี่ก็จะมาถึง
<laughs> เอายิงยิงยิง เอา
ให้นู่นให้นู่นยิงยิงยิง
เอาไป
ไอ้หัวได้หอเด็กน้อย
ไว้บ่
นะของ
เด็ก
เอาไปเก็บด่วนไม่ผ่าน ป้าป้ามานี่เอามานี่ลูกสุดท้ายฉันสิ
แปดพัน บ่บ่ขอยิงเอง
อย่าญาติอย่ายิงนะ ใครยิงก็คือกัน
บ่ได้
เออ กดตึง เด็กน้อยยิงกินอีกค่ะ
เป็นยังวะ
ตัวผมแม่นก็ยอม
บ่เคยยิงบ่
ไปหายังวัน
สาวๆบ่ถือจักลูกเลย เอาบัดนี้มาต่อหมักหมักหมักหยังก่อนมากุ้งไก่บ่ ต่อหมักไฮโลต่อบัดนี้ <laughs> เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไอ้นุ่นลงไหมไอ้นุ่น
ข่อยมักหยังวะข่อยมักไก่ข่อย
สิโจ๊กนี่
ข่อยมักไก่เด้อ ไก่
แตกให้แน่
อะเตะ
แตกไปสิ
เอา ใบน้อยมีบ่
ให้แล้วแตกเองก็ได้
ปากกะลืออ้าว อ้าวจิบหายแล้ว ปลามันออกเสืออะไรนี่ <laughs> ออกเสืออะไร ตายเร็ว
ไอ้น้อยลงลงโจ๊กนี่
มักนัง มักปู ลงปูเอา อะไรเสืออีกเลยนะนะ กุ้ง กุ้ง
ข้าวเผ็ดไปไหมเศร้า
เล่นสั้นหมกปุ้งเล่นปืนเล่นอ่า มักไฮโลแล้วเขาจะมาเบิ่งเขามาเบิ่งอ่าหมอลำเขาเนาะพี่น้องเนาะ
จับมือกับสองพัน โอ้ย อามาให้แกงน้ำป่าแล้วก็เลยบริกินอีหลีเบียร์บ้านนี่
เสียอาหารก็มีพี่น้อง <laughs> เสียอาหาร
เย้ สิบห้าสิบห้า เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
คณะหมอลำดอกฟ้าวิเศษศิลป์
เศร้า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 
คนกะหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ
เศร้าอีหาเศร้า ตะเวนห่วงสีโตกิน กะนกกาบอยเมียนสรองรางกะสุเฮาก่อนสิออกจากทาง รวมแก่ขอตักไปเที่ยวสุด ให้บ้านเอินว่าแกงผีบ้าน ตาแป้งแต่งหน้าพ่อกระเทินไล่สดเซ็กซี่แทบชัดของคนของคนของคนที่เอิ้นว่านางฟ้า มาหล่อละกระเดาแงบแงบของไส้ละกระเดากับงับนางฟ้าที่เด็ดปืนที่จริงเสียงแสงซื่อๆเขาว่า เอาฮานี่พระอะไรเอกยินเสียงหมอลำแล้วก็แม่นถูกไทยเอกเหนือผมแก่มาแม่สูน้องแกนั่งฟ้าสุดโสกินดาวดาวใส่ผู้เปล่าให้หันให้เพิ่นแน่แน่มาแล้วก็เล่นไปผู้รถแล้วก็เป็นอาหารเลยแต่พวกมาว่านั่งกันโอ้ได้นอพี่น้องเอ้ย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 ละเอ้ยนางเอ้ยละเอ้ยนางเอ้ยเด้อนางเอ้ยเด้อ เด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอ๊ะ เด้อเอ้ยนางเอ้ยละเอ้ยนางเอ้ยละเอ้ยนางเอ้ยเด้อ ไปพูดตัว ขอขอบใจพี่น้องสุขสุขคนเด้อ อาหารมังลองอาจารย์เมื่อกี้บอด
อายับเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ยับเข้ามาเบิ่งแอวสาวรำสิ่งพี่น้อง นี่ก็คือสาวบางอ่อนน้อยเสียงทองนางเอกประจำทีมงานดอกฟ้าวิเศษศิลป์เด้อพี่น้องเด้อมีการมีงานก็อุดหนุนแน่เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าติดต่อทางอาจารย์อัศวินน้อยวิเศษศิลป์มาทำการแสดงเด้อ
ขอบใจทุกท่านเมื่อนี้เนาะที่จ้างมาหลอกมาล่ำอยู่ในวัดในว่าอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ เฮ็ดอีหล่าเฮ็ด เฮ็ด เออ เสื้อ โอ้ยสุดท้ายจังไดเนาะไอ้เนาะ
หัวยุ่มยามลวดแม่ตาบ้านกินแล้วอารมณ์ดีบังพระรามของอ้ายปีกะนี้ไปขายแถวละสี่ปีกะนี้ไปขายแถวละสี่สาวไม่ห่างแม่หมายละเมาเกี่ยงบ่ยังสาวสำน้อยละจนว่าวันเอาสาวสำน้อยละจนว่าวันเอาอีกบ่ล้นเตือนนักจังไอ้ลูกเขาได้มาพบเจ้าลูกเขาอายก็เลยคัน ขอบใจเด้อสำหรับผู้มาซื้อนกเขาเด้อขอบใจอายุมันคนยืนลำด้วยลำด้วยวัตถุคนเด้อ
อย่ามาตัด
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็เป็นที่กลับไปที่เรียบร้อยเนาะ
ย่อบนลมพัดลองไปตามน้ำ
ตอนนี้ก็เดึกแล้วอยากนอนแล้วพี่น้อง
เอาแม่งามให้ตับเข้ากายยาให้เจ้าศีลย่ามนอนตื่นเจ้าจะเจ็บปวดเนื้อมีความห่อนให้ของกาย
ทางหลังอยากนอนแล้ว สิรับแล้วทางหลังนะ โอเคลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย
สาธุเด้อสัพพะเคราะห์สิ่งหาย